โอ้ขี้ดินไปนอนทับตรงน้ำขังตรงนั้นมาล้างตัวก่อน จะลงสระยังไงอะอย่างเงี้ย มา เนี่ย พ่อจันเปลี่ยนชุดว่ายน้ำยัง <laughs> พ่อจันดูทีวีไปยุ่งกับเขามา ไป
เดี๋ยว
อึบ อึบ อ้าว น้ำน้อยไปไหม เอาแล้ววะทำไงอะตุ๊กตาก็ไม่มี <laughs> เอาไงดี เอาวะว่ายก็ไม่ได้ <laughs> ทำไงดีวะขายาวเกิน ต้องใส่น้ำอีก นี่มัน แค่ขามันเองอะ เอ้ยปลาใส่น้ำอีก <laughs>
ดีไงดี ว่ายดิ
โอ้ <laughs> ปลาต้องเติมน้ำให้เต็มกว่านี้น้ำแค่ขอบที่เขาให้มาตรฐานเนี่ย ขอบลายจะแค่รูดำอ่ะ เอาดำน้ำแล้วดำแล้ว
ไม่ย่อดิย่อให้น้ำ
<laughs> ดูว่าเป็ดเปิดก็ไม่มีให้คาบตุ๊กตาก็ไม่มีให้คาบ
แล้วทำไมไม่เอาเป็ดมาลอยอ่ะ
เอาละ
นี่แหละออกกำลัง
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ นาค
เหรอเหรอ
ขัดใจไงมันว่ายน้ำไม่ได้ ว่ายไม่ได้ใช่ปะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วป่ะ
ขัดใจใช่ปะ
มุดไป
ถูถูถู
นี่อันนี้ นั่งก่อน
แล้วถ้าเป็นพาเพลินมันจะยังไงเนี่ย
มันก็แบบนี้แหละพาเพลินก็เดินแบบนี้เหมือนกัน
นั่งลงนั่งลงคอยก่อนแล้วมุด
มันว่ายไม่ได้ไงความลึกมันไม่พอ
นั่งลง
ตอนแพนด้ามันก็เดิน
ตาแดงหมดแล้วมุดน้ำ
โอ๊ยถูใหญ่เลยน่ะ
ทำไมอ่ะเป็นไร
เป็นแบบนี้แหละเป็นหลายตัวที่เป็นแบบนี้โกลเด้นหลายตัวที่ชอบถูผนัง เนี่ย อ่ะ
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงแค่น้ำก่อนนั่งลงนั่งลงองศา
จะถูจะถู
เห็นมันลายลายไง
อ่ะเอา
เฮ้ยจมน้ำจมน้ำ
ไอ้จิ๋ว
ย่อไปสิ
ได้ยังได้ที่ยังได้ที่ยังออกก็ไม่ได้จะเดินออกก็ไม่ได้
ตาแดงแล้วมุดซะแบบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่
แมวน้ำดีกว่าเป็นแมวน้ำใช่ไหม มึงเป็นแมวน้ำใช่ไหม เป็นแมวน้ำใช่ไหม
อ่ะ โอ้ย มาประจันเหนื่อยก่อนแล้ว
น้ำไม่ได้ ตาแด
อ่ะขึ้นมา
ที่สามไม่เห็นนะนี่แหละต้องมุดอย่างนี้แหละ
ก็มันสระมันลึกกว่ามั้ง แล้วนี่มันไม่ลึกไง เอาประจันเขาขึ้นแล้วมา เออ เอาเร็ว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 
ตาแดงเลย
เออเดี๋ยวก็ให้ขึ้นเดี๋ยวก็ให้ขึ้น
พอแล้วพอแล้ว
น้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยผู้ช่วยออกมา ออกมา มานั่งรอนี่ เออ เล่นกับพี่เพลินนี่ไม่ต้องไปช่วยป้าเขาป้าไปนอนรอแบบพี่เพลินเนี่ยเห็นไหมพี่เพลินเขานอนกระดิกหางรอ ไปหนูก็ไปนอนรอกับพี่เพลินไป เออไม่ต้องอยากเผือกไม่ต้องอยากเผือก ไม่ฟังเลยเขาเปลี่ยนหลอดไฟอยู่ เออนั่นแหละหน้าท่านั่งท่านี้แหละ รอไปก่อนรู้เปล่าเดี๋ยวเสร็จเขาก็เรียก พี่เพลิน เห็นไหมพี่เพลินไม่สนใจ นั่งรอไปนะ หันไปทีเดินวนไปอีกละ เป็นอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ต้องช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้ เออ ช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้ยังอยากจะ เนี่ยยังอยากจะ มีส่วนร่วม ต้องการมีส่วนร่วม เชื่อฟังจริงๆเลยหันษา ออกมา ไปกวนเขาทำไม ดูเป็นพี่เพร์ลเป็นตัวอย่างสิ เออ เนี่ยแล้วก็ขนมากองไว้ตรงนี้ตุ๊กตา เนี่ยเอามากองไว้ทำไมวะ แย่งพี่เขามาแล้วก็มากองไว้ตรงหน้าโต๊ะแม่เนี่ย เออไปทางนู้นเลย อ่ะมาโยนให้อ่ะจะให้เล่นอ่ะมา มาเร็วเร็ว ยังไงวะยังไงวะเนี่ยยังไงวะจะเล่นกับแม่ป่ะ เอามาเอามา เอามา วู้ไปกะไปกะ เล่นลูกบอลไปสิ เล่นลูกบอลไปสิมันอีกนานกว่าเขาจะเสร็จน่ะ เออ ฮะ อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ มาโยนให้ โยนให้ มา ฮู้ จะเข้ามากันทำไมออกไปกันเลยไปเล่นกันนู่นไปเล่นกันข้างนอกเลยไป เออเฮ้อ เออนู่นน่ะชวนกันเล่นนู่น เออไปเล่นกันตรงนู้นแหละเออนั่นแหละมากวนป้าอยู่ได้ ช่วยอะไรก็ไม่ได้ เสร็จแน่จิ๋วพี่เพร์ลล็อกแล้ว <laughs> เมื่อกี้งับหางเขาไง เสร็จเสร็จ <laughs> มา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 ออกมา ไปนู่นเลย เออไม่ต้องยุ่ง หางพาเพลินลงน้ำ เอาละช้างชนกันแล้วทุกคน ช้างชนกันแล้ว โอเค ไปป๊าไปเถอะไปเร็ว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  จิ๋วเป็นไรเนี่ย ตัวไม่แรงแล้วนะ ดูเพราะว่าแล้วเราหัวหดลง เนี่ย ดูดิ ตัวไม่แรงแล้วนะเห็นตัวเองปะเนี่ยเหมือนปะเหมือนในหนังปะเหมือนในหนังที่แม่เปิดให้ดูปะ หนังแบบเนี้ยหนังหมาที่มันพูดได้อ่ะ ใช่ปะ เออ ดูดิเนี่ยทุกคน เนี่ยแล้วมันก็ทับขึ้นมาพาเพลินอยู่นู่นพี่เพลินอ่ะหน้างอ รอป้าใช่ไหมรอป้าอาบน้ำเนี่ยแล้วไอ้จิ๋วเนี่ย ดูทีวีไปดูตรงนู้นดิ ดูตรงนู้นดิ ไปดูข้างๆพี่เพลินไป โอ้ยอย่างเงี้ยแม่เจ็บ ดูดิ นั่งดูติจ้องดูตัวเองในโทรศัพท์ เอ้า ไปนอนกับพี่เพลินปะ มาเร็วขี้ตาเนี่ยขี้ตา เนี่ยขี้ตา ขี้ตาก็ห่วงเหรอ ขี้ตาก็ห่วงเหรอเหรอ ดูดิคิดว่าเป็นลูกหมาลูกหมาตัวน้อยๆ หันซาลูกหมาตัวเล็กๆเคยเป็นเด็ก วัดมาก่อนโชคดีที่แม่อ้อนวอนป้าเลยใจอ่อนให้เป็นลูกอีกตัวพี่เพลินไปไหนแล้วพี่เพลินไปทำอะไรคะตรงนั้นอะ ไปทำอะไรตรงทีวีไปทำอะไร ไปคัน นานนานนานพี่เพลิน เดี๋ยวต้องไปดูพาเพลินก่อนละเป็นอะไรคันจิ๋วลุกให้แม่ไปดูพี่เพลินก่อน จิ๋ว น่ะดูเห็นปะมันชอบเหลือกตา แม่ไปดูพี่เพลินก่อนเขาคันอะไร จิ๋วก็คันไม่รู้แพ้อะไรกันเนี่ยจิ๋วมีตุ่มขึ้นที่ตัวด้วย แม่โหก็ไม่ได้ให้กินอะไรแปลกๆแต่จิ๋วว่ามีตุ่มขึ้นที่คอที่หาง แพ้อะไร ฮะแพ้อะไรวันนี้อาบน้ำเป่าขนเองก็เลยเห็นว่ามีตุ่มแพ้ขึ้น เฮ้ย ให้ป๋าใส่เสื้อก่อนให้ป๋าใส่เสื้อก่อนเข้าใจบอก ใจนะให้ป๋าใส่เสื้อค่ะไปเอาเสื้อก่อน แล้วกินขนมก่อนนอนเข้าใจป่ะไม่ต้องมาบุกแม่เอาป๋ามาแล้วไป กินขนมก่อนนอนไปเลย พร้อมเพรียงอ้าวสวยแล้ว สวยแล้ว ทำยังไงอ่ะ สะดิดสะดิ้งอ่ะพาเพลินอ่ะ ไหนก็กระโดดรักเขาหรือยัง แล้วจิ๋วว่ารักป้าเปล่า รักป้าเปล่าจิ๋วอ่ะ
ถือว่า
จิ๋วรักป้ายัง
ไอ้จิ๋วมามั่งสิ
<laughs> จิ๋วรักป้าก่อน จิ๋วยังไม่เป็นยังไม่เป็น
ไอ้จิ๋วรักป้าก่อนลูก ให้จิ๋วละป้าก่อน
จิ๋วยังไม่เป็น
ให้จิ๋วละป้าก่อนให้จิ๋วละป้าก่อนดิ
อึบอึบอึบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่เพร์ลรอนานแล้วไปไปไปจิ๋วก็ยังไม่รู้เรื่อง
คอยนั่งคอยดีนั่งคอยดีนิ่งใจเย็นใจเย็น ได้กินได้กิน เดี๋ยวคอย
อ้าว
ช้าช้าช้านะมือป้านะช้าช้า
จิ๋วล่ะจิ๋วน้ำลายไหลแล้ว โอ้ก็เล็กไปปลาก็แผ่นมันก็บางอยู่เลย
ได้หักไปไม่ใช่เล็กหัก
อ๋อหักให้มันเป็นไม่ต้องให้นั่นกลัวติดคอโอเคไปแยกย้าย